มาดีหนอบคนมาแล้วหนอกคนแบบนี้อยู่ที่หลออกปักตู้ใส่หลอกหลอกหนากเอ๊ะหลกทำหลังย้มบอกปักตูไใส่เลยเอ๊ะหลอกยามย้มันหละกปักตู้ใส่ย้งนีหล้มาแล้วก็ยลือดหลอกเลือก็ไปก็แพก็ตาให้กแน่นะลก

ขั้นแรนะครับได้มีโอโอปากนะครับมาเนาะเนาะหายเอ่อกางเว้นนั่นะครับปากโมหายยัยับเนไหมเออยับยับยับมาส้าครับผู้คมไปดูไปดูนั่นาะเอ้าน้่นผูกนะเห็นไหมเราบผูะผู่ น้ำผึ้เอ๊ะนกน้ำผุ้แต่ว่ากรารเวนไม่มีนะกาเวนนะเช่ไมกรารเวนไม่มีป,ปื๋ออกาวพืชชอบปื๋มาเดาียนะเนะเอ๊ะเนาะไข่นี่เนาะนกไขนี่ตา,าน,นา ตามื้นี่มงีๆตามคื้เอ๊ะนับหอมมาสอมจับแอมนองอกหลอกส่นั่ยอะน่ะหลอกหลอกโก๊ะน่ะโก็ะแคโก๊ตามแห่งเลยนั่ทำอยู่ฮุบนะ ทำเนาะน่ทำทำหรอนอกแทบหมดแน่นอนแน่นอนใช่ไหมมมาโทมาเนี่ยนะยอมอมอยากอยากรายหนู่นอบอ่ะอสน่นไหทิปนี่นอกแนนอนกบ่มี้ำหนาเน่นเนทำหลักทิปทิปทิปนี่แล้ ขอลาสร้างโซ่คมพอกผ่อนหรอกาำลักวาทิ่หนาเลยพอกผ่อนกันหรอกหรอกไม่ไล่